สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาส่งการบ้าน Microsoft Word ข้อที่ 4 ครับ จากโจทย์นะครับ เปลี่ยนระยะขอบของหน้ากระดาษให้เป็น 1.5 เซนติเมตรทั้งด้านบนล่างซ้ายขวาของหน้า ให้เราไปที่นะครับ เค้าโครงหน้ากระดาษ แล้วเข้าเมนูตั้งค่าตรงนี้นะครับ ตั้งค่าหน้ากระดาษ เมื่อคลิกเข้าไปเราจะพบกับระยะขอบ ซึ่งโจทย์กำหนดให้ก็คือ 1.5 เซนติเมตรนะครับ ทั้งบนล่างซ้ายขวา เราก็ใส่ 1.5 เข้าไปให้หมด เมื่อเราใส่บนล่างซ้ายขวาหมดแล้วนะครับ ให้เรากดตกลงครับ เสร็จแล้วครับ ขอบคุณครับ